เยอะไปในทางที่ไม่ดีก็เยอะออกข่าวนะครับ กลับไปอยู่บ้านดีกว่าทำไร่ทำสวนทำนาทำมันทำอ้อยทำทุเรียนทำผักหลายท่านกลับมาจากภาคใต้ภาคตะวันออกเนี่ย มาสร้างสวนผลไม้สวนทุเรียนสวนเงาะลองกองมังคุดอยู่อีสานทุกวันนี้ ไม่กลับไปแล้วนะไม่ไปเป็นลูกจ้างใครอีกแล้วนะทำสวนดีกว่าขายทุเรียนขายผลไม้ตัดยางขายก็อยู่ได้แล้วพออยู่พอกินไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะครับได้เงินได้ทองก็ พออยู่พอกินใช้หนี้ใช้สินธกส.นะครับ นี่ครับ กลับมาถึงเรื่องเครนครับตอนนี้เขากำลังยกขึ้นไปแล้วจะไปตึก ไปก่อสร้างครับตรงนั้น ไป ตอกเสาเข็มก่อนเสร็จแล้วก็จะไปทำห้องแถวขาย นี่คนรวยครับนี่เป็นนายทุนนะเนี่ย เขามีหลายโครงการนะ โครงการของเขานี่มีหลายโครงการหลายจังหวัดเลย ตรงนี้เป็นที่นาเก่า ถ้าคนในพื้นที่จะรู้ตรงนี้เป็นพื้นนาเก่าที่เก่าแล้วก็ที่ค่อนข้างจะ แรงหน่อยภาษาอีสานเขาเรียกว่าที่แข็งมีต้นไม้มีต้นชำฉามีป่า นะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็น หนองเป็นที่นาเป็นคลองนะครับ แล้วก็ไอ ทางเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น สมัยก่อนเขาเรียกว่าเป็นที่เที่ยวอ่ะที่เที่ยวของผู้ชายครับผม เป็นห้องแถว บางพื้นที่เขาก็จะเอาเด็กมาฝังไว้ตรงนี้นะครับ นี่คือ คนสมัยก่อนคุยให้ฟังนะครับ คนสมัยนี้ไม่รู้ว่าที่ตรงไหนเขาประกาศขายก็ซื้อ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 ไปเจอบางครั้งพื้นที่ที่ว่าแรงมีปัญหามาเก่าก็ อาจจะมีปัญหาทำการค้าการขายก็จะมีปัญหาเพราะอะไรดวงวิญญาณเขาอยากจะ ขอส่วนบุญครับอยากจะกินด้วย ยกละ อย่างว่าแล้วคนสมัยนี้ไม่ถือเนาะ เห็นขึ้นป้ายเอาขายที่ซื้อที่ทำตึกขายก็ทำ ยกเสร็จแล้วครับยกเสร็จแล้วจะถ่ายให้ท่านดูครับ การทำมาหากินอาชีพ อย่างน้อยก็เป็นช่องทางในการให้ท่าน หาอาชีพเสริมนะครับเนี่ยมาเป็นพนักงานเป็นคนงานทำงานก่อสร้าง เป็นคนงานขับรถเครนเป็นคนงานทำตึกทำห้องแถวทำบ้านหมู่บ้าน นะครับซื้อที่ดินจากเล็กๆน้อยๆไม่แน่ครับท่านดูคลิปนี้ท่านอาจจะได้ แรงบันดาลใจหรือว่าช่องทางในการทำกินแถวบ้านผมก็มีที่ดินประกาศขายเยอะนะครับ ราคาก็ยังไม่แพงมากแต่ถ้าเปรียบเทียบกรุงเทพมันจะแพงนะครับลองไปคุยกับเจ้าของที่เขาพี่น้องคุยไว้ ราคาเท่าไหร่เข้าธนาคารได้ไหมผ่อนได้ไหม ไปคุยกับแบงก์กับธนาคารปุ๊บถ้าเกิดทำเลดีแบงก์เขาให้เขียนโครงการมาเนี่ยจะทำอะไรทำตึกแถวทำห้องเช่า ทำอพาร์ตเมนต์นะครับ ถามว่ามีเงินหรือเปล่ามีวงเงินไหมส่วนใหญ่ก็จะไม่มีแต่ถ้ามีที่ดินก็คือสามารถค้ำประกันได้ ไปกู้เงินมานะครับเริ่มจาก1ห้อง2ห้อง3ห้อง ทุกวันนี้มีห้องเช่าเป็นร้อยร้อยห้องจากสาวโรงงานนะเห็นในคลิป รวยแล้วเป็นเจ๊เลยคนงานไปอยู่เป็นหลายร้อยเป็นพันคนนะ ทำห้องเช่าอยู่ใกล้โรงแรมอยู่ใกล้ๆโรงงานอุตสาหกรรมจันทร์ระยองตราดหรือว่าไอ้ห้างสรรพสินค้านะครับคนงานไปทำงานก่อสร้างทำงานโรงงานเนี่ยเขาก็ต้องเช่าห้องอยู่อพาร์ตเมนต์หอพัก เก็บค่าเช่า1,000 2,000 3,000แล้วแต่ค่าน้ำค่าไฟอีก10ห้องจะเป็นเงินเท่าไหร่100ห้องจะเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ เริ่มจากสาวโรงงานนะทุกวันนี้เป็นเจ๊ละรวยละ คลิปนี้ก็จะเป็นช่องทางให้พี่น้องครับได้เอาไป ลองทำดูครับว่า เป็นแนวทางครับผมเหมือนตาผมสอนบอกว่าถ้าไปที่ไหน เขาพูดตาผมมาพูดเป็นภาษาเหนือ ไปตรงฮือพอหังกา ไปนาฮือพอหังตอ ไปตรงฮือพอหังกาไปนาฮือพอหังตอ ถ้าแปลเป็นภาษากลางก็คือเวลาเราไปเที่ยวบ้านเขาเมืองเขาอ่ะ ไปที่ไหนเนี่ยให้มองดูว่าเขาทำมาหากินอะไร แล้วลองเอาอาชีพนั้นน่ะการค้านั้นน่ะลองมาทำแถวบ้านเราดูเผื่อจะมีช่องทางในการหาเงินหาทองพออยู่พอกิน นั่นแหละคือความหมายตาผมสอนไว้ตอนนี้ตาเสียละอายุ91ปี น้องๆลูกๆหลานๆพี่ๆเพื่อนๆฟังดูก็ลองดูครับ เหมือนเจ้าของห้างสรรพสินค้าที่ว่าใหญ่ที่สุดในเมืองไทยอ่ะแต่ก่อนก็ไม่มีนะห้างที่ว่าชื่อดังๆนะ ลูกหลานหรือว่าเขาไปทำงานเมืองนอกไปเรียนเมืองนอกเขาเห็นห้างคนเยอะนะครับ ฝรั่งเข้าห้างเยอะ ความคิดแป๊บหนึ่งเขาก็มาทำตึกแถวเล็กๆก่อน กลับมาเมืองไทยปุ๊บมาชวนในครอบครัวปุ๊บทำห้องแถวทำเป็นร้านค้าก่อน ทุกวันนี้เป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่โตครับ นะครับ บางท่านก็ไปซื้อแฟรนไชส์ซื้อธุรกิจซื้อยี่ห้อของฝรั่ง มาสร้างห้างสรรพสินค้าตัวเองนะครับรวยใหญ่โตขยายอาณาจักรไปทั่วประเทศมีเกือบทุกจังหวัดนะครับเมืองใหญ่ๆเชียงใหม่เชียงรายโคราชขอนแก่นภูเก็ตกระบี่พังงาภูเก็ต เป็นธุรกิจใหญ่โตเนี่ยให้ท่านเห็นไหมนี่ก็คือห้างสรรพสินค้าเนี่ยเห็นไหม มีหมดเลยหลายหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ นะครับก็เริ่มมาจาก เจ้าเดียวนั่นแหละนะครับ ห้างใหญ่ๆที่ชื่อดังๆในเมืองไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีชื่อมาจากต่างประเทศพอลูกหลานไปเรียนเมืองนอกนะครับผมเสร็จแล้วก็ดูปุ๊บเอ๊ะฝรั่งมันเข้ามาของก็ขายดีคนมันชอบไปเที่ยวห้างไงแอร์ก็เย็นปุ๊บของก็ขายดีไปอยู่นั้นเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนคนคนงานพนักงานห้างจ้างงานจ้างคนงานก่อสร้าง จากนั้นเลยปุ๊บกลับไปซื้อที่ที่บ้าน กลับมาเมืองไทย เริ่มจากตึกแถว2ห้องนะครับ วังบูรพานะครับ ทุกวันนี้กลายเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ชื่อดังนะครับมีสาขาไปทั่วประเทศ มีพนักงานเป็นหลายร้อยหลายพันเป็นหมื่นๆคน มีธุรกิจใหญ่โตมีร้านค้าร้านเช่ามีสวนน้ำมีสวนทุกอย่างสวนสนุกมีหมดเลย รวยระดับหมื่นล้านแสนล้านนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่นะครับ เริ่มจากครับไปต่างประเทศเห็นฝรั่งทำห้างสินค้าใหญ่ ที่เมืองนอกก็จะมีห้างใหญ่ๆดังๆหลายห้างอย่างเช่นห้างแฮร์รอดอยู่ที่อังกฤษนะครับ เศรษฐีจาก ดูไบหรือว่า ซาอุไปสร้างห้างที่แฮร์รอด นะครับ ห้างคาฟูแมคโครโลตัสนะครับ ที่อยู่เมืองนอก แล้วก็ห้างวอลมาร์ทนะครับที่อเมริกานะ คนไทยไปเห็นปุ๊บก็กลับมาสร้างห้างแต่ตั้งชื่อเป็นชื่อของตัวเองหรือบางห้างก็ใช้ชื่อแบบเหมือนของฝรั่งเลย นะ เหมือนไก่ทอดไก่ย่างเงี้ย ซื้อแฟรนไชส์มาทุกวันนี้คนที่ทำไก่ทอดไก่ย่าง นั่นก็คือผู้พันแซนเดอร์ครับเป็นทหารเก่า ผู้พันเนี่ยทอดไก่อร่อยมากนะประวัตินะ ตอนนั้นเขาเครียดกับธุรกิจการค้าอย่างเขาจะไปแขวนคอตาย ก่อนที่จะแขวนคอตายเขาก็นึก จะไปฆ่าตัวตายเขาก็เอากระดาษขึ้นมาเขียนหนึ่งเรามีข้อดีอะไรบ้างเขียนเป็นแถบมีข้อเสียอะไรบ้างแล้วก็ชั่งน้ำหนักดู ก่อนที่จะใจจะฆ่าตัวตายแล้วไม่เท่ากับปุ๊บดูข้อดีข้อเสียของตัวเอง ข้อดีเราก็มีนี่ว่าทอดไก่อร่อย เสร็จแล้วเขาก็ลองเปลี่ยนใจยังไม่ฆ่าตัวตายเขาก็ไปทอดไก่แล้วไปเสนอร้านค้าเดินไปถามไม่รู้กี่ห้างกี่ร้านปุ๊บไม่มีใครเอาสักที่ อย่างนั้นเลยทอดขายเองดีกว่าเขาก็ไปเช่าที่ในปั๊มทอดไก่ขาย หลังจากนั้นปุ๊บ อร่อยอะไรคนติดปุ๊บจาก1 2 3ขา2 3ขาทุกวันนี้ มีไก่ทอดขายไปทั่วโลกครับไม่รู้กี่พันสาขา 7,000 สาขาบ้างวันก่อนไปนั่งไปซื้อไก่ทอดที่ห้างดูประวัติเขา มีรถเต็มบ้านเต็มเมืองเลยรถสปอร์ตรถอะไรไปเช่าปั๊มน้ำมันปั๊มแก๊สฝรั่งเขาเรียกว่า gas station gas station ก็คือไปเช่าปั๊มน้ำมันนั่นแหละห้องเล็กๆซอยเล็กๆซอกเล็กๆไม่ใช่เช่าแพงทุกวันนี้มีไม่รู้กี่พันสาขาทั่วโลกซื้อแฟรนไชส์มาขายนั่นก็คือไก่ทอดชื่อดังนะครับ KFC ประกาศขายกันโคมๆมี KFC McDonald's นะครับ Cheddar Grill นะครับแบกิวไม่ใช่แบกิวนี่คือไอคนที่ไปวิ่งเล่นกับไอ้จระเข้ ไปดูต่อนะครับไปดู พูดถึงเรื่องไก่พูดถึงเรื่องตึกนะ ไปดูรถกู้ภัยก่อนไม่ใช่รถกู้ภัยไอ้รถเครน เอาเสาเข็มไปลง เนี่ยทำตึกแถวขายครับ ยกเสร็จปุ๊บนะไปลงกันต่อนะครับโอเคแล้วผมถ่ายตรงนี้จบปุ๊บจะตัดคลิปแล้วนะเดี๋ยวจะไปหา ซื้อของก่อนแล้วหาอะไรกินก่อนนะครับผม จะเที่ยงละ 11 โมงกว่าคุยกันนานเลยเนี่ย ใครเข้ามาดูผมเนี่ยมัน พูดอะไรเนี่ยพูดเรื่อยเปื่อยปะเนี่ย ฟังอันไหนที่มันดีท่านก็ฟังนะครับผมที่ไม่ดีก็ฟังผ่านหูเฉยๆไป นี่วันนี้มาถ่ายให้ดูครับผมการทำงานของการสร้างตึกแถวการทำงานของรถเครนครับผม เนี่ยเอาเครนยกไอ้ เสา เข็มเสาปูน ทำไมเขาเรียกว่าเสาเข็มพี่น้องรู้ไหม ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยไม่เห็นมีเข็มสักเล่มหนึ่ง มีแต่เสาปูนเนี่ยต่อเข้าไปตึกตึกตึกแต่เรียกเสาเข็ม ก่อนเขาจะก่อสร้างเขาจะขึ้นตึกขึ้นเนี่ยเขาจะต้องตอกเสาเข็มก่อนแต่แปลกไหมพี่น้องเสาเข็มแต่ไม่เห็นมีเข็มเลย แล้วหัวมันแหลมมันเข็ม ตอกไว้เพื่อขึ้นตึกนะครับไม่งั้นมันจะทรุดนะครับผม ย้ายมาเขาจะตอกไหนปุ๊บเขาก็จะต้องเอาไปวางตรงจุดนั้นแล้วก็จะมีรถตอกเสาเข็มเป็นปั้นจั่นนะ แล้วยกขึ้นไปแล้วก็ ตรงปักหมุดไว้แล้วก็กด ปั้นจั่นลงไปตึก ตึก ตึกนะครับเสาเข็ม ก็มีที่มาของการตอกเสาเข็มก็เหมือนที่ชาวบ้านพูดเล่นๆก็คือเป็นการเอาเสาลงหลุมนะครับขุดเสาก่อนแล้วก็เอาเสาลงหลุม แล้วก็ตอกลงไปตึก ตึกตึกนะครับ หนักนะเนี่ยรถ โอ้ ผมมาเห็นรถคันนี้ผมนึกขึ้นไปแป๊บนึงครับรถคันสีน้ำเงินเนี่ยรถกระบะ6 ล้อเนี่ยใช่ไหมพี่น้องแต่ก่อนผมเคยซื้อมาใช้คันหนึ่งเป็นรถมือสองนะ เป็นรถมาจาก ภาคกลางนั่นน่ะน่าจะเป็นรถที่บรรทุกอ้อยบรรทุกมันมาเก่าแล้วพ่อค้าเต็นท์มือสองเขาก็ซื้อมาขายมันถูกดีพี่น้องแต่กันผมบรรทุกของรถปิกอัพมันบรรทุกของก็ไม่พอก็เลยเอารถ6 ล้อแล้วกัน ไปซื้อมาถูกๆน่ะ ทีนี้ขับไปปุ๊บ เกียร์ก็เข้ามั่งไม่เข้ามั่งเกียร์ค้างพี่น้องขับขึ้นเขาบรรทุกของไปตั้ง6 ตันนะ แต่ไปลงอีกที่หนึ่งประมาณ2 ตันกว่ามั้ง 2-3 ตันเนี่ยแล้วก็ขับขึ้นเขาไป เชื่อไหมพี่น้องเส้นทางที่ผมไปวันนั้นน่ะมันเป็นบนเขาสูงมากทางภาคเหนือนะ ขึ้นไปปุ๊บเกียร์ก็ไม่ดีเปลี่ยนเกียร์มีคนงานไป2 คนนะขับบนเขาปุ๊บ แล้วก็ไปแซงรถไถบรรทุกข้าวโพดมั้ง ทำไมรถไถอันนี้มันขับช้าอย่างแซงไปเลยดีกว่าอย่างนั้นเลยแซงไปเลย ฝากไว้ด้วยครับใครที่จะแซงรถบนเขาดูให้ดีนะครับรถระบบเกียร์เนี่ยเกียร์มันไม่ดีครับรู้ผมว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวส่งของอีกเที่ยวหนึ่งค่อยซ่อม ที่ไหนได้ไม่ได้ซ่อมครับ ตกเขาพี่น้องขายเป็นซากไปเลย กระบะท้ายนี่พังหมดเลยนะเดี๋ยววันใหม่ผมจะถ่ายคลิปให้ดูผมถ่ายไว้แต่สมัยก่อนไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอครับไม่มีมือถือเป็นกล้องธรรมดากล้องดิจิตอลนี่ถ่ายแช่ไว้ธรรมดาเดี๋ยวผมจะไปซูมที่ ในคอมให้ดูครับกระบะท้ายนี้พังหมดเลย ของกระเจิดกระจาย ไอ้แบตเตอรี่กระเด็นไปทางนึงท่อไอเสียกระเด็นไปทางนึง ผมไปส่งตอนเย็นนะกลับถึงบ้านตี 2กว่า ลูก2 ขวบมั้ง 2-3 ขวบเมียก็มานั่ง ลูกเมียมานั่งรออยู่กระไดเอ๊ะทำไมวันนี้กลับดึกวะ ก็ไม่บอกว่ารถเสียผ่านไป3 เดือนถึงมาเปิดมือถือให้ดูเนี่ยขับรถไปตกเขามา <laughs> แต่โชคดีนะครับเดชะบุญครับก่อนไปนี่คือผมจะ สวดพระคาถาชินบัญชรของหลวงพ่อโต หลวงปู่โต หลวงปู่ทวดสวดพระคาถาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา สวดพระคาถาชินบัญชรบางช่วงก็จะเปิดพระคาถาบนรถนะครับเปิดธรรมะบนรถ สวดมนต์ไหว้พระแขวนพระห้อยพระหลวงพ่อหลายองค์นะครับครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือหลายท่านหลายรูป นิมนต์พระไปเต็มวัดนะครับไม่ใช่เต็มวัดหลายวัดอะไปเต็มรถอะ ทั้งแขวนคอทั้งห้อยกระเป๋าทั้งไว้ในรถ เพราะเราเป็นชาวพุทธพี่น้องเราก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวจิตใจขับรถขับลาไปไหนก็ขอพรพระให้เดินทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองเงี้ย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับหลายท่านอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ผมเชื่อสวดมนต์พระปรากฏว่าขับรถแซงรถไถไปไอ้ตรงนั้นมันเป็นสันเขาครับผมมันขึ้นเนินแล้วก็ลงเนินวับเหมือนหลังเต่า พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บเกียร์4เกียร์3เข้ามาไม่ได้จะมาเข้าเกียร์1เกียร์2เพื่อจะเชนเกียร์ให้รถมันชะลอเข้าไม่ได้ครับพี่น้อง เกียร์ค้างครับ ทีนี้รถก็ทุ่งพุ่ง รถน้ำหนักประมาณ 5-6 ตันนะครับ บรรทุกของหนักด้วยนะ ลงเขาอย่างไวว่อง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 รู้ไหมครับพี่น้องตอนนั้นตัวผมร้อนมาเลยคิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่ คิดว่าไม่รอดแน่ตกเขาคงพังคงเหมือนเห็นในข่าวอ่ะ สักพักหนึ่งลงไปตุ้ง ทะลุนะครับเหมือนฟ้าแบบทะลุบ่อน้ำที่ว่าอยู่ ริมทางครับ ดีไม่ชนบ้านเขามันเป็นสามแยกครับลงเนิน สักพักหนึ่งไทยมุงคนไทยมุงอ่ะ มาเต็มหมดเลย ผมนี่เข่าอ่อนหมดเลยครับผมพี่น้อง คนงาน2 คนนะเป็นผู้หญิง แต่แกทำงานเก่งเหมือนผู้ชายออกทอมๆหน่อยตัดผมสั้นทำงานเก่ง แต่ก่อนก็จ้างเด็กผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบเด็กวัยรุ่นทำงานเนี่ยตอนเย็นมานะพอได้เงินไปปุ๊บก็ไปกินไปเที่ยวตอนเช้ามาปุ๊บง่วงเมาแห้ง โทรมาอีกทีเอาเมาแห้งเหล้าเบียร์ ไม่มาทำงานแล้วครับ หลังจากนั้นก็ไม่เอาละเอาผู้หญิงทำงานดีกว่า ปัญหาเยอะ ดีครับ ผมคิดว่ารถหกล้อรถบรรทุกที่บรรทุกของอ่ะทับแกอยู่ข้างล่างรถนี่กระจายเลยนะพี่น้อง ตกเขาอ่ะรถหกล้ออ่ะแต่ท่านที่ขับรถหกล้อรถบรรทุกจะรู้น้ำหนักมันเยอะมากนะรถดำรถบรรทุกหกล้อ10 ล้อเขาบอกว่า ไอ้ตรงที่คุณลงมาเนี่ยทุกวันเนี่ย ทุกวันนะทุกเย็นนะช่วงเย็นนะ 3 4 5 โมงเนี่ยมันจะมีรถพุ่มพวงที่ว่าขายอาหารน่ะที่เขาซื้อกับข้าวมาแขวนข้างรถแล้ว มีตู้เย็นแช่ของอ่ะมีแม่ค้า พ่อค้าขับรถเล่มาตามหมู่บ้านแล้วก็คนจะมาซื้อกับข้าว จอดอยู่ตรงเนี้ย ทุกเย็นแหละ แปลกว่าวันนี้ไม่มา หมูธรรมาเนี่ย ตรงๆเลยเขาบอกนะ ลงเนินตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยที่ผมเอารถไปตกเขาเนี่ย มันเป็นสามแยกพี่น้อยสามแยกลงเนินโอ้โหชันมากเลยนะ ถ้าลองนึกถึงเขาภาคเหนือ แถวจังหวัดน่านอ่ะบ่อเกลือวิวปัวดอยภูคาถ้าท่านมาภาคเหนือมาสปันเนี่ยถ้าเห็นไหมครับเขาภาคเหนือมันสูงขนาดไหนอำเภอแม่จริมที่ผมขับไปอ่ะสูงมาก เขาบอกว่ารถ10 ล้อขนปูนของเถ้าแก่ใหญ่ที่อำเภอเวียงสามาแหกโค้งตกเนี้ยมีคนเสียชีวิตคนตายด้วยนะ เลยผมก็ตกใจอย่างเลยนะ ตอนนั้นก็เอากล้องถ่าย เขายังบอกว่าเนี่ย รถตกเขายังมาถ่ายรูปเล่นอยู่นะ คือถ่ายเก็บไว้ดูครับ เดชะบุญครับรอดครับไม่เป็นไรด้วยอำนาจศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อหลายองค์ที่ผมแขวนอยู่แล้วก็สวดมนต์พระคาถาชินบัญชรพระคาถาหลวงปู่ทวด อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับถ้าท่านฟังผมอยู่ก็แล้วแต่นะครับ ผมเชื่อด้วยบุญบารมีบุญกุศลที่จะทำครูบาอาจารย์ปกป้องคุ้มครองให้คลอดแคล้วปลอดภัยไม่มีบาดแผลไม่เจ็บสักนิดนึงคนงานก็ไม่เจ็บ ตอนแรกผมก็คิดว่ารถหกล้อผมไปทับคนงานหมดแล้วผมเข่าอ่อนหมดเลย พอเห็นเขายืนอยู่ปุ๊บโอ้โหโล่งใจเดินเข้าไปยกมือไหว้พี่ขอโทษนะครับ ยกมือไหว้เขาขอโทษจริงๆพี่ กราบเขาเลยอะ ดีใจส่วนหนึ่งแล้วก็เสียใจส่วนหนึ่งที่ว่าเขามาเจ็บ พี่ผู้หญิงสองคนเขาก็มีลูกยังเล็กอยู่นะเหมือนผมก็มีลูกเล็กอยู่ ถ้าเกิดวันนั้นพาเขาไปเป็นอะไรมาเนี่ย ทั้งสามคนเนี่ย ลูกเมียพ่อแม่อยู่ทางบ้านจะทำไง เห็นไหมครับท่านที่ผมพูดว่าทุกวันทุกนี้เราประมาทไม่ได้เลย ทำมาหากินคนงานเนี่ยเหมือนปูนแท่งปูนเนี่ยถ้าเกิดประมาทปุ๊บเนี่ยมันหลุดลงมาเนี่ยเห็นไหม ทับแข้งทับขาเจ็บไปจะทำงานได้ไหมเนี่ยใช่ไหม อย่าประมาทนะครับ ทำงานบางคนก็จะอยู่ในที่ทำงานทั้งเครื่องจักรเครื่องยนต์อยู่กับเครื่องจักรเนี่ยต้องระมัดระวังครับอย่าไปดื่มกินยากาแฟเยอะบางครั้งกินยาง่วงๆเนี่ยไปคุมเครื่องจักรอาจจะเพี้ยนได้ผิดได้นะครับเสาเข็มของหนักอาจจะทับได้เกิดอุบัติเหตุได้ บางคนที่ว่าขับรถเนี่ยอย่าไปกินยาแก้แพ้ยาแก้หวัดนะครับมันวูบได้นะ เห็นไหมครับอุบัติเหตุสงกรานต์ปีใหม่สงกรานต์ดื่มเหล้าดื่มเบียร์กันขับรถขับลาขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกพอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บบาดเจ็บล้มตายกันปีหนึ่ง เป็นพันครับผมสงกรานต์ปีใหม่นี้300-400 400-500ขึ้นทุกปีแหละ ทีนี้อีกเนี่ยจะใกล้สงกรานต์แล้ววันนี้18 17 18มีนาแล้วไม่กี่วันก็สงกรานต์แล้ว พ่อแม่พี่น้องชาวอีสานบ้านเรา ชาวเหนือภาคใต้ไปทำงานกรุงเทพขับรถกลับบ้านนะปีใหม่สงกรานต์ก็ระมัดระวังนะครับเล่นน้ำสงกรานต์ก็ระมัดระวังยังมีโควิดอยู่นี่ ได้เงินมาก็เอาไปให้พ่อแม่ทำบุญให้พ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับอย่าไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กินเหล้ากินเบียร์กันเยอะครับมันเกิดอุบัติเหตุมาแล้วมันไม่สามารถกอกลับได้เลย นะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับแขวนพระไปทำบุญสวดมนต์ไหว้พระแขวนพระเหมือนที่ผมถ่ายคลิปไปดูครับไปกราบหลวงพระหลวงตาบุญชื่นไปกราบพระเกจิอาจารย์หรือว่าครูบาอาจารย์หลวงพ่อ ที่บ้านของท่านนะครับที่เคารพนับถืออาจจะเป็นในชุมชนอาจจะเป็นพระที่ว่า ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระที่อยู่ในศีลในธรรมอยู่ในวัดป่านะครับไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมาย เราก็สามารถไปไหว้ได้อย่างสนิทใจขอวัตถุมงคลของท่านทำบุญให้ทานนะท่านจะสร้างโบสถ์สร้างวิหารทำกุฏิศาลาต่างๆก็ไปช่วยไม่มีเงินก็ไปช่วยไปออกแรงไปช่วยงานวัดนะครับ หลายท่านก็เอาแรงไปช่วยไม่มีเงินช่วยก็ออกแรงครับผมได้บุญได้กุศลด้วยนะครับ กินข้าวกินน้ำทำอาหารแม่บ้านก็ทำอาหาร หลายท่านทำพระแจกแม่ครัวเนี่ยรุ่นแจกแม่ครัวแจกกรรมการเนี่ยพอทำงานเสร็จปุ๊บ ญาติโยมเขาก็ได้รับพรจากพระแล้วพระก็ แบ่งวัตถุมงคลให้เหรียญให้เนี่ยแขวนคอติดคอไว้ทำบุญสุนทาน นะครับ ก็เป็นกุศลครับทำมาหากินก็เจริญรุ่งเรืองคล่องแคล่วค้าขายรุ่งเรืองร่ำรวย พอเกิดปัญหาอะไรมาปุ๊บบางครั้งเดินทางขับรถขับลาไปง่วงวูบหลับในรถไปชนต้นไม้รถเละรถพัง แต่คนรอดเนี่ยเห็นในคลิปในข่าวหลายคนเดี๋ยววันมาผมจะให้ดูครับมีรถรั้วรถวิ่งผลไม้คันหนึ่งดีแม็กนะรุ่นเก่านะ ชนจนแบบไม่มีเหลือสักนิดนึงครับเครื่องไม่มีเหลือเครื่องกระเด็นออกไปรั้วกระเด็นรถเหลือแต่แบบเหมือน แบนๆติดถนนน่ะ กู้ภัยไปเอาเครื่องตัดถ่างไปงัด คนขับบอกว่า ผมบรรทุกมะม่วง <coughs> แล้ววิ่งแถวพิจิตรนะพิจิตรวังทรายพูนน่ะถ้าท่านเคยวิ่งภาคเหนือทางตรงมากเขาเขียนป้ายบอกว่าทางตรงระยะยาวระวังหลับใน แกกินข้าว4 ทุ่มมันกินข้าวเสร็จแล้วปุ๊บแวบเดียวครับรถรั้วนี่จะวิ่งเที่ยวนะพี่น้องวิ่งไม่ค่อยได้หยุดไม่ค่อยได้นอนนะนอนนิดนึงวูบหลับในไปอัดกับต้นไม้ข้างทางล่องถนนน่ะ รถพังหมดเลยมะม่วงกระจายเต็มถนนเลย แต่ไม่มีใครเอาสักลูกหนึ่ง คนขับบอก ทำไมอะพี่เขากลัว <laughs> เขากลัวคิดว่าคนขับไม่รอดแกว่านะ ไม่มีใครเอาสักลูกเอาสักลูกมะม่วงตะกร้าเต็มหมดเลยรถมันเละขนาดนั้นอ่ะใครจะไปคาดคิด โอ้แต่แกแขวนพระแขวนยันแขวนอะไรเต็มเอวเลยนะ ครับผมจ้างเขาบรรทุกผลไม้มาให้อ่ะ จ้างเขาบรรทุกของบรรทุกผลไม้ให้ ส่งคลิปมาให้ดูวันใหม่ผมจะเอาภาพมาให้ดูครับถ่ายคลิปให้ดูแต่เสียดายไม่มีเป็นคลิปวิดีโอนะเป็นภาพนิ่ง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับผม เพราะฉะนั้นอย่าประมาทครับแขวนพระแขวนยันแขวนวัตถุมงคลหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาอะไรก็ได้ที่ท่านรู้จักเป็นพระที่อยู่ในบ้านไม่ได้เป็นพระ เกจิชื่อดังครับแต่ถ้าพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสมัยก่อนจริงๆอ่ะเป็นพระแท้พระป่าจริงๆอ่ะที่เดินธุดงค์สำเร็จแล้วก็ได้รับฌานนั่งสมาธิเห็นอดีตชาติปัจจุบันอนาคตเนี่ย แค่นั้นก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วครับผมท่านไม่ต้ององค์เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอาจจะเป็นองค์แค่100 บาทเนี่ยทำบุญไปเนี่ย ถ้า ท่านศรัทธาจริงๆเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าฉุกเฉินมาเนี่ยปาฏิหาริย์จะเกิดนะครับผมแต่ท่านไม่ให้ลองนะของนี้ไม่ให้ลองอย่าไปลองทดลองไม่ดีนะครับ เนี่ยเสร็จแล้ว คนงานก่อสร้าง มื้อเที่ยงแล้วถึงเวลากินข้าวแล้วมั้งเนี่ย โอเคคุยกันมานานแล้วครับฝากไปถึงพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับอาจจะยาวนิดนึงคุยไปเรื่อยเปื่อยถือว่าเป็นการเล่าให้ฟังนะครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามหรือว่า พบคนหนึ่งคนเหมือนได้อ่านตำราหนึ่งเล่มนะครับผมก็อายุ40กว่าละ48ละเกือบ50ละผ่านชีวิตมาเยอะละ อะไรดีหรือไม่ดีก็ถือว่ามาเล่าให้พี่ๆน้องๆฟังนะครับ ฟังเป็นอุทาหรณ์เป็นความรู้พบคนหนึ่งคนเหมือนได้อ่านตำราหนึ่งเล่ม นะครับ อะไรดีท่านก็เก็บไปใช้อะไรไม่ดีก็ฟังเป็นอุทาหรณ์เตือนใจสอนลูกสอนหลานวันก่อนได้ยินคนพูดในคลิปนะครับช่อง KMTM 888เนี่ยแล้วก็88เนี่ยเขาเล่าให้ฟังเอาไปสอนลูกสอนหลานครับจะได้ไม่ประมาท เนี่ยรถรุ่นนี้เลยครับผมขับไปตกเขาเนี่ย รถพังหมดเลยเดี๋ยววันใหม่ผมจะถ่ายให้ดูครับ เดชะบุญรอดมาหลวงพ่อช่วยครูบาอาจารย์คุ้มครองครับผมรถพังหมดเลยขายเป็นซากหมดแล้วแต่ไม่น่าเชื่อว่ารถคันที่ผมขายเป็นซากอ่ะทุกวันเนี้ยเขา ช่างอ่ะเขาเอาไปทำเป็นรถสไลด์ไปแล้วเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะ ทาเป็นสีขาวเฉยเลยช่วงที่ผมขับตกเขาใหม่ปุ๊บผมเห็นรถรุ่นนี้สีนี้นะเห็นแล้วยังเข่าอ่อนอยู่เลยพี่น้อง บอกไม่ถูกไม่อยากมองเลยกลัว มันเก่ามากนะรุ่นนี้เกียร์มันเสียเนี่ย เกียร์ไม่ดีเข้าเกียร์ไม่ค่อยได้ปุ๊บเกียร์พัง ตกเขาไปเลยอ่ะ นี่รถเครนครับเสร็จงานแล้วนี่หัวหน้าคนงานโฟร์แมนคุมงาน คนขับรถเนี่ย เครนนี่รถเครนครับ This is crane ฝรั่งชอบดูนี่อย่างนี้ ฮะ โอเคจะจบแล้ว ฝากกดกระดิ่งติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนให้ท่านได้ฟังได้ดู ครับเจออะไรผมก็จะถ่ายนะไม่รู้จะถ่ายอะไรให้พี่น้องดูว่าถ่ายไปงั้นนะครับ ฝากกดติดตามด้วยกดกระดิ่งด้วยครับผม โอเคกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตามเนี่ยเที่ยงละคนมากินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวกินส้มตำ ยำแซ่บกันละนะครับ โอเคขอบคุณครับผม สวัสดีครับ